จุดแตกหักก็คิดว่าเรื่องเงิน เงินเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขา เขาไม่เข้าใจในความหวังดีเขาพูดแต่เรื่องเงิน เรื่องเงิน เรื่องเงิน ซึ่งมันกรีดเลือดตัวเองตลอด เรื่องมหาสมปองเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเดินเข้ามาหาพี่เอง พี่ไม่ได้ไฝ่ฟ้าหรือไปเรียกอะไรเข้ามา เพราะทีวีพูลเรานี่ก็เราตั้งมา สามสิบเจ็ด ปี เราเป็นองค์กรเป็นสถาบัน ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกน้องอยู่ทั่วประเทศ ในเครือข่ายและใช้นามสกุลทีวีพูลอยู่มากมาย เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเอาใครมานะคะ แต่เขาก็ เข้ามาในในในครอบครัวเราอะ โดยที่พี่ก็คิดว่าเขาเคยทำกุศลมาถึง สามสิบ ปี ก็เป็นคนที่พูดธรรมะแล้วสนุก แล้วก็มีคนติดตาม เขาก็เหมือนกับเป็นลูกนกที่ไม่มีไม่มีที่พึ่งไม่มีที่พักอาศัย ก็มีคนโทรมาเยอะแยะคนที่รู้จักทั้งหลาย พี่ก็บอกไม่เป็นไร ไม่ได้ถูกหลอกอะไร สิ่งที่พี่เสียมันก็คือเราเราก็ได้บางอย่างเราได้รีโนเวทบ้านนะคะ อันนี้ตอนนี้เนี่ยพี่มานั่งไล่ดูว่าพี่เสียอะไรไปบ้างนะคะ ในเมื่อมันเกิดเรื่องกันอย่างนี้มันต้องจบกันอย่างนี้แล้วเนี่ยนะว่าพี่เสียอะไรตัวพี่เองเนี่ย พี่ว่าที่สิ่งเงินทองเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาสำหรับพี่พี่พี่หมดไปประมาณเกือบล้านนะคะในการรีโนเวทบ้านรีโนเวทห้องทั้งหลาย แล้วก็ ที่มหาสมปองสั่งรวมทั้งบ้านบ้านบ้านเล็กอันค่ะข้างทีวีพูลซึ่งเขาอยากจะใช้เป็นสำนักงาน ซึ่งพี่เป็นสไตล์ loft ซึ่งพี่ตอนนี้ก็ renovate ยังไม่เสร็จ ก็ renovate เสร็จห้องนี้แล้วห้องนี้แล้วที่เขาอยากจะพักนะคะ ก็ธุรกิจเขาคิดแยะมากเลย มาถึงพร้อมกับธุรกิจ ซึ่งพี่ก็บอกตลอดว่าให้เขาเนี่ยเออเอาทีละเรื่องนะอย่าไปทำทีเยอะแยะ แล้วเราเป็นพระเนี่ยเราไม่ทันคนอื่นเขาหรอกเราไม่รู้หรอก ก็เบ็ดเสร็จก็ค่าเสื้อผ้าก็ประมาณแสนกว่าบาทละสำหรับที่เขา เขาจะไปซื้อเพิ่มมาเปล่าที่เขาใช้ทุกวันนี้คือเป็นเงินที่พี่ออกนะคะ อันนี้สิ่งที่พี่เสียแล้วก็รีโนเวทบ้านประมาณสักเจ็ดแสนบาทนะคะ รวมทั้งหลังนู้นด้วย ส่วนอื่นก็ เกือบจะไม่มีอะไรนะ ก็เรื่องเงินก็มีแค่นี้แต่เรื่องใจพี่ถือว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่แบบทำให้พี่ รู้สึกว่าเสียใจ จุดแตกหักก็คิดว่าเรื่องเงินค่ะ เงินเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขา เพราะพี่ว่าพี่พี่ทำเหมือนแม่ทุกทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรที่บกพร่องของความเป็นแม่นะคะ เพราะว่าเขาอยากได้อะไร ก็จะบอกเขาให้คำแนะนำอะไรเงี้ยทุกอย่างนะคะซึ่งเขาก็บางทีไม่อยากฟังพี่เหมือนกับเหมือนกับเด็กทั่วไปอ่ะซึ่งไม่อยากจะฟังพี่ก็เวลาว่ายน้ำตอนเช้าเขาก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งดังมากเลยเพื่อจะกลบเสียงที่พี่จะพูดกับเขาเพื่อเขาบอกเขาไม่อยากฟังไม่อยากฟังอะไรเงี้ยก็ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติของว่าเขาก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งออกมานะพี่ก็ถึงบอกว่าทุกอย่างพี่อโหสิหมดนะคะอโหสิแล้วก็ว่างเปล่าตอนนี้ไม่เสียใจอะไรแล้ว
เขามาบอกอะไรกับเรา
ตอนแรกพี่ช็อกค่ะ
เขาบอกอะไรกับเราครับถึงแบบว่าไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่บอกเลยค่ะไม่มาลาด้วย ไม่มีแม้แล้วก็เมื่อวานนี้ให้คนมาเก็บของทั้งหมดไปทุกชิ้นที่ห้องนอนเขา เอ่อทิ้งไว้อยู่อันเดียวคือรูปพี่ ทุกอย่างเห็นไหมว่าเขาจะวางรูปพี่กับรูปเขาอยู่ในห้องนอนเขา เขาเก็บทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือแล้วห้องว่างเปล่า ก็เหลือแค่รูปพี่เท่านั้นไม่ไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าพี่รู้แต่เขา ก็พูดกับเขาเรื่องที่การคบคน นะคะเรื่องที่เขาเข้าไปอยู่ในเขาคิดอยากจะรวยเยอะแยะใช่ไหมการรวยเยอะแยะนี่มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสีเทาอะไรเงี้ยพี่ก็บอกเขาระวังไม่ได้ว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเงินสีเทา เขาอยากรวยมากเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยากรวยมากมายนี้พออยากรวยมากเนี่ยมันก็จะดิ้นไปเรื่อยๆ สัญญาสองปีค่ะก็เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้างแล้วก็เงินหนึ่งล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้วสี่เดือนแต่ที่เขาทำได้ยังไม่กี่วันเลย
แล้วจะมีการฟ้องร้องไหมคะ
นะคะ ก็เนี่ยเออก็คงจะต้อง ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเขาจะมาเคลียร์ยังไง แล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นเขาจะรับผิดชอบยังไง แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามันคุยกันจบไม่ได้พี่เองไม่อยากให้ฟ้องร้องแต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องฟ้องร้องเพื่อให้มันเป็นกรณีศึกษาของคนทั่วไปว่า มันมันทำอย่างนี้ไม่ได้อะ แล้วไม่ใช่อยู่ดีคุณมาถึงแล้วบอก วันหนึ่งบอกไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เราเปิดตัวมาแล้วเราเยอะแยะเรามีคอสที่ทำฉากหมดไปต้องเกือบล้านนะมหามหาพาสนุกเนี่ยหมดไปเกือบล้านค่าฉากอะแล้วที่จะที่จริงพี่ทำบันเทิงง่ายที่สุดบันเทิงมันเป็นหัวใจของพวกเรานักข่าวเราหยิบมาคนไหนก็พูดเรื่องบันเทิงได้แต่ทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้เพราะว่าเราอยากจะช่วยเขารักษาภาพพจน์เขาให้เขาได้คุยเรื่องธรรมะ แต่ว่าเขาไม่เข้าใจในความหวังดีเขาพูดแต่เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงินซึ่งมันกรีดเลือดตัวเองตลอด คงคงไม่ได้ค่ะ
คืออันนั้น
เพราะว่าเราเราไม่อยากจะต้องพูดว่าเราอโหสิแล้วก็ไม่อยากจะเจอกันนะคะคงร่วมงานกันไม่ได้ไม่ต้องคิดว่าเราจะไปเรียกใช้อะไรเขานะคะ แต่ถ้าไปใช้ในแง่ของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องไม่รู้ก็ต้องดูว่าไอ้สองปีที่ค้างเนี่ยเขาจะต้องไงแต่จะไปเริ่มงานอะไรที่ใหม่แต่มันเป็นไม่ได้แล้วแล้วก็อยากให้เขาโชคดีจริงๆอยากให้เขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดัง นะคะ ขออวยพรเลยนี่คือความฝันของเขา อยากอยากจริงๆค่ะไม่ได้คิดว่าอยากจะไปและที่สำคัญคือเราต้องไม่ทำร้ายกันที่จะไม่ทำร้ายเขาเด็ดขาดนะเขาอย่าทำร้ายตัวเองเท่านั้นเอง